แล้วป้ามาแจ้งแล้วว่า ชมรมบ้านอาโลตัดผมนะครับ
ครับผม
มาเยอะ
โอ้โหขอบพระคุณคุณพี่ครับ
อ่ะตบมือให้หน่อยนะครับ
โอ้ สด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 
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ผมเองก็ใช้บริการท่านอยู่
อ่า พอพอ
ปลายังครับเนี่ย
นนจันทร์
ฮะ ปลานวลจันทร์
โอ้ได้ปลาพอแล้วใช่ไหม
คุ้มแล้วร้อยหนึ่งสามตัวนี่
ปลาพอแล้วใช่ไหมคุณพี่
<laughs>
ได้ปลา
ปลาพอแล้วขายบัตรต่อ
ตัวละตัวละโลกว่าเลยนะ
เอาเรื่องจริงมาพูดกันนะครับสนุกสนานไป
ถึงบ่ โลกว่านะ เจ็ดแปดขีดโล
ไอ้กันความกระหายร้อนร้อนใจนะครับ
ท่านกระแสเจ้าใหญ่เล่นนะครับ จริงๆท่านก็เป็นเขยที่นี่นะครับนักการนาดีนะครับ
แต่ท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยหมู่แปดเนี่ยทำไม
รับรางวัลนะ
เออใช่เพราะว่าใหญ่สุด
ใช่ ครับ ใช่ ท่านยังมีสิทธิ์อยู่นะครับไม่เป็นไร สิทธิ์ท่านยังอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้แชมป์อยู่ที่แปดกิโลแปดขีด
ได้ทั้งคืน
ได้ทั้งวัน ผมว่าแล้วโอ้นักการได้แล้วนักการโชว์เลย
นี่คน โอ้ ปลาซิวปลาซิวนี่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ
คนภาษาแม่ยวนเลยดิ
แม่ยวนตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อยู่บ้านอะไรเหรอ
ป้าไงเด้อนี่จ้าป้า
ท่านเป็น
จาก
ใหญ่
ช่างตัดผมไม่รู้ว่า
จากกิโลครับเนี่ย
หรือเปล่า
จากโลนี่
ก็มาเป็นชมรมว่า
จักโล
เป็ดหกโล
หกโลกว่า แปดโลแปดโอ้
เขาเอิ้นป้าอะไรเนี่ยป้า
เขาเรียกปลาอย่าง ปลากดคังโอ้ ตัวอย่างใหญ่เลยพี่น้อง
นี่
ใหญ่แห้ง
การสื่อสารทุกวันนี้มันรวดเร็ว
โอ้
รวดเร็วเข้าใจง่าย
สุดยอดเลยครับ
ครับผม
ปลากดคัง
นั่นแหละครับ ก็ขอขอบคุณบรรดา
แปดโลแปดครับตัวนี้
เทปลาทุกท่านนะครับที่ท่านได้ประสานงานเอาไปยังเครือข่ายนะครับแล้วก็ สมาชิกนะครับบรรดาเซียนปลาทุกท่านนะครับวันนี้ทางคณะกรรมการต้องขอขอบคุณท่านอย่างสูงยิ่งนะครับ ไปแบบแบบนะครับ
โอ้
บอกแล้วมีของดีต้องประชาสัมพันธ์
คุ้มแล้วร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งคุ้มแล้วนี่
ถ้าไม่ประชาสัมพันธ์ใครจะรู้
คุณพี่เอกลักษณ์เกษตรโสมอยู่ที่ไหนนะครับ
อ่า
ท่าน
โอ้
มาจัดการรีบด่วนนะครับเพราะว่า
ปลาเพียบเลยครับ
มี ผู้มาติดต่อรับเข้าพันนะครับ
ในราคากิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับ ส่วนกขสิบห้าไม่มีครับหมดนะครับเหลือร้อยห้า
มีแต่ร้อยห้าเนาะ ขอสิบห้าหมดเอามลิสรา เมียต้อยบัตรโนตมลิตะกวน
ปลานิลใหญ่
โอ้ผมเอาความจริงมาพูดเลย
เอาแต่เรื่องจริงไหนครูจำรัดมาป่ะครับครูจำรัด
ลุงจำรัดอยู่ส่วนไหนเนาะลุงจำรัด
ครูจำรัดอยู่ส่วนไหนครับ อย่าลืมเด้อเจคลามานะมวยตี การนำใจหอยอินกี้
ผมว่าเป็นที่คนมากกว่า เอาต้องมันเดินเอามาลองเนาะอย่างที่บอกตัวก็ต้องเราใจเลย
นี่บอลแก่ เคยถือปลา
เลยนะครับ เพราะเราเราทำงานให้กับพ่อหลวงเราต้องมีความซื่อสัตย์นะครับสุจริตไม่ คือทุกกระบวนการมีความโปร่งใส ทางสมาชิก ช่วย
ปลายังปลาสวายบ่
ครับคณะกรรมการดูแลสมาชิกสมาชิกดูแลคณะกรรมการนะครับแล้วก็ เดินไปด้วยกันนะครับบริหารจัดการไปร่วมกันนะครับถึงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้
สวายใหญ่
ชั่วดี
จักโลนี่ เจ็ดโล
จำไว้ให้ดี ชั่วดีอยู่ในโลกมาเถิด จำไว้ให้ดี เข้ามาพวกรัฐมนตรีและพ่อพ่อตัวดีกูจะให้พรไปนั่งอยู่ในสภา ยัง
นี่ก็ปลาลวดจันทร์เนาะแม่นบ่โจ ส่วนหลาย นี่ครับ
สามโลสี่โล
กี่กิโลนี่กี่กิโลนี่
ประมาณสี่โล
สี่โล
โอ้ขนม
นี่ครับคุ้มเลยเจ้าเดียว วัดคนเดียวบ่นี่
หิวตอนนี้ น้อง นายกี่ก็ห้ามเจาะกล้องกี่ อันนี้ก็ขัดกี่
ต่อไปพี่น้อง ตัวใหญ่ยังอยู่
อ่า
คืนไว้แท้ โจ
ว่าบ่ได้ประตู
แน่
มาหลังเขาหมดเด้
ได้เขาว่าโลกสี่โมงเด้
มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ได้แต่ค่าซื้อบัตรแหละครับมื้อนี้
เด้
ว่าบ่ได้กลับบ้านดอกครับมื้อนี้
ได้แต่ฟ้าผู้อื่น
ครับผม กันยาได้ก็มีแต่ไปถาบอลพุ่นแล้วครับบอกเขาประกาศพุ่นแล้วว่าตอนนี้
คือบ่ลองเบิ่งอีกแหน่จักหน่อย
มันบ่ถึงแล้วป้านหมดล่ะ
เด้ ตอนนี้เซียนปลาก็เริ่มกลับกันแล้วครับ รู้สึกว่าปลาสิหมดแล้ว
โอ้นี่ ท่านเจ็ดปลาเอาปลาขึ้นมาแล้วครับนี่
ได้ยะสู
ให้กระเป๋า
โลห้าสิบบาทครับ
นี่กระเป๋า
ท่านใดสนใจนี่ ติดต่อซื้อเลยครับนี่ ลายสวยๆเลยนี่